เมื่อสองวันก่อน พ่อไปประชุมเขตพระสงฆ์เขตสอง ขณะที่เรานั่งประชุมกันนั้นก็มีคุณพ่อ ซึ่ง เป็นรุ่นอายุยังน้อยพอสมควรเป็นลูกศิษย์พ่อด้วย ได้ถามขึ้นมาในกลางวงที่เราประชุม พ่อทำไมพระวรสารจึงพูดถึงนักบุญยอห์นเมื่ออาทิตย์ที่แล้วอาทิตย์นี้ก็จะพูดถึงนักบุญยอห์น ทำไมถึงซ้ำยอห์นบัพติสต์ ทำไมช่วงนี้เราได้ยินชื่อยอห์นบัพติสต์บ่อย พี่น้องที่รัก บรรดานักพิธีกรรมที่จัดพระคัมภีร์ตอนนี้ เขาต้องการสื่อให้เห็น คำตอบของการรับเสด็จพระเยซู การที่เราจะเป็นการต้อนรับพระเยซูเจ้านั้นเราต้องมีคนคอยร้องบอก แล้วยอห์นวันนี้พระเยซูเจ้าได้บอกชัดเจน ท่านเป็นผู้ยิ่งใหญ่ แต่ผู้ที่ต่ำต้อยที่สุดในอาณาจักรสวรรค์ก็ยังยิ่งใหญ่กว่า ซึ่งหมายความว่า ชีวิตของคนที่นำหน้าพระเยซูเพราะยอห์นเป็นผู้นำหน้าพระผู้ไถ่ ถ้าเราไปอ่านพระวรสารอย่างดีๆก่อนพระองค์แจ้งการบังเกิดทูตสวรรค์กาเบรียล แจ้งการบังเกิดเรื่องยอห์นบัพติสต์ก่อนกับซัคคาริยาหรือเซคาริยา แล้วหลังจากนั้นอีกหกเดือน ไปแจ้งการบังเกิดแก่พระแม่มารี เรื่องการบังเกิดของพระเยซู ยอห์นบัพติสต์เป็นผู้นำหน้าเราเรียกว่า forerunner ผู้นำหน้าคือคนที่วิ่งไปตะโกนแล้วบอกมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ดังนั้นในช่วงนี้เราได้ยินได้ยินยอห์นบัพติสต์บ่อย และได้ยินวันนี้พระเจ้าตรัสยอห์นนี่เองคือประกาศกเอลียา ในพระคัมภีร์พันธสัญญาเดิมของเรานั้นจบลงด้วยอะไร ประกาศกมาลาคี มาลาคีเขียนว่า ดูเถิดเอลียากำลังมา และเมื่อเอลียามาแล้ว พระเยซูหรือพระเมสสิยาจะต้องเสด็จมา เราได้ยินบรรยากาศเสียงเรียกเตือนเสียงร้องกล่าวมาแล้วเสด็จมาแล้ว พระเจ้าบอกยอห์นนี่แหละคือประกาศกเอลียาใครมีหูก็จงฟัง ฟังเสียงร้องประกาศ ว่าพระองค์กำลังเสด็จมา พี่น้องที่รักนักบุญยอห์นบัพติสต์เป็นผู้นำหน้าพระเยซูเจ้าในการรับแจ้งบังเกิดแก่เสคาริยา และเมื่อเกิดมาแล้วยอห์นบัพติสต์เกิดก่อนพระเยซูเจ้าหกเดือน และพระเจ้าบังเกิด และหลังจากนั้นถ้าเราไปอ่านพระวรสารบุญมาระโกอย่างละเอียด เราจะได้ยินเรื่องราวคืออะไรเมื่อยอห์นถูกประหารชีวิตถูกตัดศีรษะ เมื่อพระเยซูเจ้าทราบว่าพระองค์ พระองค์ทราบว่ายอห์นถูกตัดศีรษะพระองค์เสด็จไปกาลิลีประกาศข่าวดี ยอห์นนำหน้าพระเยซูเจ้าในการบังเกิด ยอห์นนำหน้าพระเยซูเจ้าในความตาย ทั้งหมดนั้น เพื่อประกาศถึงพระเยซูชีวิตของยอห์นบัพติสต์เพื่อประกาศถึงพระเยซูเจ้าแม้กำลังทำพิธีล้างยอห์นยังบอกมีคนมากมายมาหายอห์นยอห์นบอกว่าผู้ที่มาภายหลังข้าพเจ้าจะล้างท่านด้วยพระจิตเจ้า และไฟ ยอห์นยืนยันถึงขนาดที่ว่าข้าพเจ้าเองผู้ที่มาภายหลังยิ่งใหญ่กว่าข้าพเจ้าข้าพเจ้าไม่สมควรแม้แต่จะก้มลง แก้สายรัดรองเท้าเพราะสูงส่งเกินกว่า พี่น้องที่รัก สรุปก็คือว่าชีวิตของการเตรียมรับเสด็จพระเยซูเจ้า การเตรียมรับเสด็จพระเจ้านั้นจะต้องเต็มไปด้วยความถ่อมตนและอ่อนโยน อาทิตย์หน้าเราจะได้ยินเพลงเกาเดเตจงชื่นชมยินดี หนึ่งในเนื้อหานั้นก็คือด้วยความศักดิ์สิทธิ์และสุภาพ ความศักดิ์สิทธิ์มาพร้อมกับความอ่อนโยน ความอ่อนโยนปรากฏซึ่งความศักดิ์สิทธิ์จากภายใน ดังนั้นชีวิตของเราไม่ว่าจะเป็นพระสงฆ์เป็นนักบวชเป็นฆราวาส ความเกรี้ยวกราดการชี้นิ้วสั่งใครต่อใครไม่ใช่ความศักดิ์สิทธิ์ แต่เป็นความโง่เขลา เพราะเรามาเพื่อรับใช้เรามาเพื่อการที่เราสามารถเป็นผู้ออกคำสั่งและสั่งใครต่อใครได้ พระเยซูเจ้าพระองค์เสด็จมาอย่างยากจน พระองค์เสด็จมาอย่างถ่อมตน ในถ้ำเลี้ยงสัตว์หรือในรางหญ้าจะถูกต้องกว่า ที่เบธเลเฮม การเสด็จมาและการตายบนไม้กางเขนพระองค์ใช้อำนาจของความถ่อมตน นี่คือความชื่นชมยินดี ด้วยความศักดิ์สิทธิ์ และสุภาพ พี่น้องที่รักยอห์นแห่งไม้กางเขน John of the Cross ชีวิตนักพรตคือชีวิตของการถ่อมตนและยอมสละตนเองอย่างแท้จริงทำไมเราจึงมองว่าบรรดา บรรดานักพรตจริงๆคนที่ศักดิ์สิทธิ์ จะไม่ฟุ่มเฟือยเลย คนที่ศักดิ์สิทธิ์ไม่ไม่หวือหวา คนที่ศักดิ์สิทธิ์เขาต้องไปหากันในอาราม แม้แต่ในทางพุทธศาสนาบรรดาคนที่น่ารักบรรดาอาจารย์ที่ยิ่งใหญ่ก็มักจะเป็นพระธุดงค์ เป็นพระเขาเรียกว่าสายป่า เป็นสายที่มัธยัสถ์ตน สรุปแล้ว ชีวิตที่เรียบง่าย บรรดาปรัชญาอินเดียนักพรตในอินเดียทุกศาสนาเหมือนกัน ความหรูหราความฟุ้งเฟ้อความรุ่งเรืองยิ่งใหญ่น่าจะดูไม่ศักดิ์สิทธิ์ ความศักดิ์สิทธิ์คือการตัดขาดแยกตนคำว่าศักดิ์สิทธิ์ sanctify คือไม่ปนกับสิ่งที่เป็นมลทิน และอะไรล่ะเป็นมลทิน molten ทั้งหลาย ก็คือบรรดารูปเคารพที่มาจากเงินทอง ซึ่งเป็นความมั่งคั่ง พี่น้องที่รัก พระเจ้าแห่งอิสราเอลพระองค์จะกอบกู้พระองค์จะเปลี่ยนแปลงเราได้ยินประกาศกอิสยาห์ในวันนี้ เราเพียงแต่เปิดทางให้กับพระองค์ พระองค์จะปลูกต้นไม้ในอุทยานแห่งชีวิต สนสีดากระถินเทศต้นเสม็ดมะกอกเทศ ไซเปรสต้นยางต้นสนเซเว่น เราได้ยิน นี่คือ interiority เนาะ นี่คือชีวิตภายในนักบุญเทเรซาแห่งอาวิลาพูดถึง Seven Castle ปราสาทเจ็ดหลัง ยอห์นคริสซอสโตมพูดถึงค่ำคืนที่มืดมิด ที่จะต้องก้าวเดินแต่ละวันแต่ละวัน สรุปแล้วความศักดิ์สิทธิ์ คือการมีพระเจ้าสูงสุด ความศักดิ์สิทธิ์คือชีวิตที่ถ่อมตน เพราะอยากให้โลกปัจจุบันของเรา ซึ่ง ช่วงนี้เรามี พี เอ็ม สองจุดห้า หนักมาก เหตุมาจากอะไร ก็มาจากความรุ่งเรือง อุตสาหกรรมมาจากการเผาการทำมาหากินกัน ที่มันเกิน และไร้ซึ่งการควบคุม และสิ่งที่เกิดภายนอกแบบนี้ มันทำให้เกิดความแห้งแล้ง และแห้งแล้งที่ภาษาป่าเบเนดิกต์กล่าวถึง ทะเลทรายของชีวิตฝ่ายจิต มันเป็นความแห้งแล้งในความมั่งคั่ง มันเป็นความแห้งแล้งในความยิ่งใหญ่ แต่มันดรายอยู่ภายใน ก็คือชีวิตจิต และบ่อยครั้งทีเดียวเราเจอปัญหาเด็กเยาวชนต่างๆมากมาย เขาเจอกับความแห้งแล้งของชีวิตฝ่ายจิต ซึ่งต้องการน้ำทรงชีวิตต้องการการบังเกิดของพระเยซูที่มาหล่อเลี้ยงตักตวงทานชีวิตจากพระเยซู และพี่น้องที่รักเราได้ยินวันนี้พระเจ้าบอกว่าเราจะเปิดทานน้ำในถิ่นทุรกันดาร ให้เราภาวนาเป็นพิเศษในเวลา ของการเตรียมรับเสด็จในในปีนี้ ให้ความแห้งแล้ง ที่คิดว่ารุ่งเรือง ให้ความมั่งคั่งที่รู้สึกว่าตัวเองต้องการสิ่งนี้สิ่งนั้นถ้าเราตัดจริงๆเราจะรู้ว่าสิ่งที่มนุษย์ต้องการนั้นไม่ได้มีอะไรมาก กินมื้อเดียวจานเดียวก็อิ่ม สามสิบสี่สิบบาทก็อิ่ม ถ้าเป็นสองจานก็จุก หรือจะกินมื้อละสี่ห้าพันให้จุกก็ทำได้ แต่ขณะที่เราจุก คนยากจนมากมายกำลังอดตาย นี่คือชีวิตฝ่ายจิตที่ต้องเอาชนะความโลภความละโมบฝ่ายกาย พี่น้องที่รักขอให้เวลาแห่งการเตรียมรับเสด็จพระคริสต์เจ้า เป็นเวลาของการเติบโตของ interiority interior life ชีวิตภายใน ชีวิตที่มีความสุขแท้ ในโลกที่อาจจะไม่สมบูรณ์นัก ขอให้เราทำให้โลกนี้สวยงามขึ้น เพราะยังมีคริสตชน ยังมีพระสงฆ์ที่พยายามจะเจริญชีวิต เราเป็นคนบาปเนาะพูดไปก็เข้าตัว แต่เราต้องพยายาม เพราะพระเจ้าสถิตอยู่กับเรา พระองค์เป็นอิมมานูเอล เราคงอาจจะเป็นรางหญ้าที่ไม่สมบูรณ์เลย แต่ถ้าพระองค์เสด็จมา รางหญ้าที่เบธเลเฮมเปล่งปลั่งและสวยงามที่สุด ไม้กางเขนที่เยรูซาเล็มที่ใช้ประหารนักโทษ กลายเป็นไม้กางเขนที่สง่างามที่สุด เพราะพระองค์ประทับตรึงบนไม้กางเขนนั้น ขอพระองค์เสด็จมาในจิตวิญญาณของเราด้วยเถิด อาเมน